โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ข้อ สิบห้า แจ็คต้องการซื้อลูกอมแบ่งให้เพื่อน สามสิบแปด คน คนละ เจ็ด เม็ด ถ้าร้านค้าขายลูกอมเป็นถุง ถุงละ สิบ เม็ด แจ็คจะต้องซื้อลูกอมทั้งหมดกี่เม็ด จึงจะพอแบ่งให้เพื่อนๆ โจทย์ข้อนี้ก็ คิด ปัญหาไปตามปกตินะคะ ว่าแจ็คเนี่ยต้องการซื้อลูกอมให้เพื่อน สามสิบแปด คนเนี่ยเขาจะต้องซื้อกี่เม็ดนะคะ เพื่อแบ่งให้เพื่อนคนละ เจ็ด เม็ดเขาต้องมีลูกอมกี่เม็ดถึงจะพอแบ่ง ก็คือเพื่อน สามสิบแปด คนเนี่ย เอ่อคนละ เจ็ด เม็ดเนี่ยต้องมีลูกอมทั้งหมดกี่เม็ดนะคะ อ่าเอาเจ็ดไปคูณ สามสิบแปด ก็ได้ สองร้อยหกสิบหก นะคะเขาต้องการลูกอมเนี่ยสองร้อยหกสิบหก เม็ดเขาถึงจะพอแบ่งให้เพื่อน ตอนนี้แต่ร้านค้าเนี่ยขายลูกอมเป็นถุงถุงละ สิบ เม็ด สองร้อยหกสิบหก เนี่ย เอ่อถ้าหารด้วย สิบ ใช่ไหมคะถุงละ สิบ เม็ดเนี่ย ก็จะได้กี่ถุงคะ ได้ ยี่สิบหก ถุง หารด้วย สิบ นะคะได้ ยี่สิบหก ถุงกับอีกกี่เม็ด กับอีก หก เม็ด กับอีก หก เม็ดเนี่ยถ้าเขาไปซื้อ ยี่สิบหก ถุงกับ หก เม็ดไม่ได้เพราะฉะนั้นแจ็คจะต้องซื้อลูกอมเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ถุง แต่คำถาม ของโจทย์โจทย์ไม่ได้ถามว่าแจ็คจะต้องซื้อลูกอมกี่ถุงเขาถามว่าแจ็คจะต้องซื้อลูกอมทั้งหมดกี่เม็ด จึงจะพอแบ่งให้เพื่อนๆเพราะฉะนั้น ยี่สิบเจ็ด ถุง ถุงละ สิบ เม็ด ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ เม็ด คำตอบข้อนี้คือ สองร้อย เจ็ดสิบ ค่ะ โจทย์ข้อนี้อยากขอให้เป็นที่สังเกตว่าผู้แปลได้ตัดสินใจเนี่ยแปลโจทย์ให้ตรงกับภาษาเกาหลี ที่ไม่ได้ระบุว่าจะต้องซื้อลูกอมเนี่ยอย่างน้อยกี่เม็ด นะคะจะซื้อเยอะๆก็ได้ก็สามารถที่จะใช้ในโจทย์ข้อนี้ได้แล้วแต่เพื่อให้นักเรียนนั้นได้ฝึกตัดสินใจนำความรู้นั้นไปใช้ในชีวิตประจำวัน